ปอดคืออวัยวะที่สำคัญมากๆนะคะ ในระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นหากปอดเราแข็งแรง ก็จะทำให้ร่างกายแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันมีการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มันจ้องจะทำลายปอดของเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรบำรุงปอดของเราให้แข็งแรง เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีอะไรจะบอก ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ หรือหากใครมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่า อาหารบำรุงปอดที่เราควรทานมีอะไรบ้าง อาหารบำรุงปอดข้อที่หนึ่งนะคะ แครอท หลายคนอาจจะรู้ว่าแครอทบำรุงสายตานะคะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าแครอทไม่ได้ดีแค่ต่อดวงตาของคุณเท่านั้น แต่เบต้าแคโรทีนที่พบในผักก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของปอดด้วยเช่นกัน เบต้าแคโรทีนจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ซึ่งวิตามิน เอ นี้นอกจากจะช่วยบำรุงสายตาแล้ว ก็ยังช่วยป้องกันระบบทางเดินหายใจได้อีกด้วย โรคระบบทางเดินหายใจมีอะไรบ้าง เช่น โรคหอบหืดนะคะ นี่คือเหตุผลที่นักโภชนาการแนะนำให้บริโภคแครอทสดๆกันนะคะ ข้อที่สอง แคนตาลูป คุณรู้หรือไม่ว่าสารอนุมูลอิสระสามารถทำลายปอดของคุณได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้นำไปสู่โรคที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรม เช่น มะเร็งปอด คุณจำเป็นต้องหันมาทานแคนตาลูป เพราะแคนตาลูปอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งมีศักยภาพในการต่อสู้กับอนุมูลอิสระ หรือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง หากใครมีประวัติโรคหอบหืด หรือปัญหาระบบทางเดินหายใจอื่นๆ แนะนำให้เริ่มบริโภคแคนตาลูปได้เลยนะคะ หรือไม่เฉพาะแค่แคนตาลูปนะคะ อาหารหรือผักผลไม้ที่มีวิตามินซี เราก็สามารถทานได้ด้วยเช่นกัน เช่น ส้มหรือมะนาว ก็ดีต่อสุขภาพโดยรวม และปอดของเราด้วยเช่นกันนะคะ ข้อที่สาม แอปเปิล จากการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้พบว่า การกินแอปเปิลเป็นประจำ สามารถลดความเสี่ยงของโรคหอบหืดได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น สารประกอบที่พบในแอปเปิลเช่น ฟลาโวนอยด์ และแคลินนั้น สามารถเปิดทางเดินหายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้คุณหายใจได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ข้อที่สี่ กาแฟ น่าแปลกใจที่การดื่มกาแฟสามารถรักษาปัญหาระบบทางเดินหายใจได้ คุณสามารถดื่มกาแฟเพื่อรักษาปัญหาปอดของคุณได้เช่น การอักเสบติดเชื้อ หรือแม้แต่โรคหอบหืด เพียงแค่คุณดื่มกาแฟอุ่นๆ เป็นประจำ แต่ไม่ควรดื่มเกินวันละหนึ่งแก้วนะคะ เพราะอะไรก็ตามถ้ามีประโยชน์แล้วได้รับในปริมาณที่มาก จากประโยชน์ก็จะเกิดเป็นโทษได้ เราควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ข้อที่ห้า เมล็ดเฟลก เมล็ดเฟลกเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม และแมกนีเซียม เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาปอดให้แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ข้อหก กระเทียม นักโภชนาการแนะนำให้บริโภคกระเทียมเพื่อป้องกันปัญหาปอด เนื่องจากคุณสมบัติต้านการอักเสบ เพราะมันป้องกันการอักเสบต่างๆในร่างกายที่อาจส่งผลต่อปอดของคุณได้ นอกจากนี้ยังแนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นหอบหืดทานกระเทียมด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ด ขมิ้น ขมิ้นนอกจากจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว ยังสามารถบำรุงปอดได้อีกด้วยนะคะ เพราะขมิ้นมีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่ปอดของคุณได้ เพียงใช้ผสมอาหาร หรือใช้เป็นเครื่องเทศ หรือปรุงอาหารก็ได้นะคะ ข้อที่แปด เบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อาทิเช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีวิตามินซีสูง ซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยบำรุงปอดของคุณให้แข็งแรง สามารถต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้ดี และยังต้านการอักเสบได้อีกด้วย ที่สำคัญแถมยังรสชาติดี เป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนอีกด้วยใช่ไหมล่ะคะ ได้กินของอร่อย แถมยังมีประโยชน์ต่อปอดของคุณด้วย ได้กำไรสองเท่าเลยนะคะ ข้อที่เก้า อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นหนึ่งในอาหารที่สำคัญที่สุดที่ช่วยเพิ่มสุขภาพทางเดินหายใจของคุณได้ มันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่รู้จักกันในชื่อของกลูตาไทโอน ซึ่งมีหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายเซลล์ที่สำคัญในร่างกายของคุณได้ เซลล์ที่เสียหายส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพที่น่ากลัวมากๆนะคะ เพราะมันสามารถทำลายปอดของคุณได้เช่นกัน ดังนั้นควรทานอะโวคาโดอย่างน้อย หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยให้ปอดของคุณแข็งแรงขึ้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า อาหารที่คนที่เป็นโรคปอดหรือโรคหอบหืดควรระมัดระวังนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไข่ บางคนอาจชอบทานไข่เป็นอาหารเช้า แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดปัญหาปอดได้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืด และอาจทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆ การแพ้ไข่นี้เกิดขึ้นบ่อยในเด็ก สังเกตอาการแพ้นะคะ หากทานไข่แล้วมีอาการของโรคภูมิแพ้รุนแรงขึ้น แนะนำให้หยุดทานไข่ไปก่อน และควรปรึกษาแพทย์นะคะ ข้อที่สอง ถั่วลิสง ถั่วลิสงเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถบริโภคได้นะคะ เพราะความอร่อยสามารถทำลายปอดได้ ในถั่วลิสงมีส่วนประกอบที่อาจก่อให้เกิดอาการแพ้ ดังนั้นหากใครมีอาการแพ้ถั่ว ควรหลีกเลี่ยงการทานถั่วนะคะ เพราะจากการศึกษาหลายครั้งพบว่าถั่วลิสงมีผลเสียต่อผู้ที่เป็นโรคหอบหืดด้วยนะคะ ใครที่เป็นโรคหอบหืดก็ไม่ควรรับประทานถั่วนะคะ ข้อที่สาม เกลือ หากใครที่กำลังมีปัญหาระบบทางเดินหายใจ แนะนำให้จำกัดการบริโภคเกลือนะคะ เพราะอาจก่อให้เกิดการอักเสบที่เกิดจากการกักเก็บของเหลว ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าคนที่มีอาการหอบหืด ควรบริโภคโซเดียมในปริมาณที่ลดลงด้วยนะคะ ก็คือลดความเค็มของการประกอบอาหารลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ หอย หอยเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาโรคปอด นอกจากนี้ยังทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ในเด็กและผู้ใหญ่ได้อีกด้วย นอกเหนือจากหอยแล้ว นักโภชนาการยังเตือนว่าอาหารทะเลเช่น กั้ง ปู กุ้ง และอื่นๆนะคะ ที่เป็นอาหารทะเล ห้ามบริโภคในผู้ป่วยที่มีปัญหาปอดนะคะ ข้อที่ห้า ไวน์ นักโภชนาการบอกว่า ไวน์เป็นอันตรายต่อปอดของคุณ และอาจนำไปสู่อาการของโรคหอบหืดได้ เพราะมันมีสารกันบูดที่เรียกว่าซัลไฟต์ อาจทำให้เกิดปัญหาปอดอย่างรุนแรง หากคุณเป็นนักดื่มไวน์ คุณควรจะต้องจำกัดปริมาณการดื่ม เพื่อป้องกันปอดของคุณให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อาหารบำรุงปอดที่เรานำมาฝากกัน หากเพื่อนๆมีอะไรอยู่ที่บ้าน หรือวัตถุดิบอะไรที่เราพูดมา ก็อย่าลืมหามาทานกันนะคะ และที่สำคัญผักสดผลไม้สดควรทานในปริมาณที่เยอะๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เราอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ